สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขอบคุณอาจารย์หมอดูไม้เท้าตาทิพย์ ที่ช่วยผม ในการขายที่ดินที่เป็นที่ตาบอด ผมอยู่สระบุรี มีที่อยู่ต่างอำเภอครับ ไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ห่างจากตัวอำเภอประมาณ ยี่สิบกว่าโล พึ่งทั้งนายหน้า ให้ลูกลงเฟซ ก็ยังขายไม่ได้ เพราะว่าไปขยายดู มันที่ห่างไกลมากครับ ลูกผม ก็ดูในเฟซมาเจอคลิปรีวิวจิตสัมผัส ของอาจารย์ ก็ให้เบอร์โทรมา ผมคิดอยู่ สองสาม วัน ไม่รู้จะทำยังไง ก็โทรไปหาอาจารย์ คือผมไม่ต้องอธิบายอะไรเลยครับ อาจารย์เขาจะพูดมาเลยว่า ภรรยาคุณสุขภาพไม่ดีใช่ไหม ผมก็แปลกใจ ว่ารู้ได้ไง เรื่องที่สอง คุณกำลังขายที่ดิน ผมก็ เอ๊ะ อาจารย์รู้ได้ไง ผมแปลกใจมากครับ เหมือนอาจารย์มีดวงตาที่สาม คือผมไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ อาจารย์เขาแนะนำว่า ที่ภรรยาคุณน่ะสุขภาพไม่ดีนะ มันสัมพันธ์กับ พื้นที่ที่ดินตรงนั้นว่า คุณไปทำอะไรมาหรือเปล่า ผมก็มานั่งคิด ว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมก็เลยถามอาจารย์ว่าผมควรทำยังไง อาจารย์เขาบอกว่า ให้ไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง แล้วจะบอกจุดเปิด ให้คนมองเห็น พื้นที่ของเรา ผมก็ไปทำบุญ แล้วก็ไปขอขมา ตรงจุดที่เปิด หลังทำตามอาจารย์ที่บอก ไม่ถึง เดือนหนึ่ง เดือนกรกฎาคมผมก็ขายได้แล้วครับ แต่อาจารย์บอกว่า ไม่เกินสิ้นเดือนกันยา โอ้โห ผมดีใจมากเลยครับ ที่ขายพื้นที่ตรงนั้นได้ เพราะว่าที่ตรงนั้นน่ะ เป็นที่ตาบอด ใครก็ขายไม่ได้และอีกอย่างนะครับที่ของผมเนี่ย มีต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบ มันอึมครึมยังไงไม่รู้ครับแล้วก็ ผมเข้าไปผมยัง มองดูแล้วมัน ไม่น่าจะขายได้ แต่ผมขายได้แล้วครับ ผมจึงมาอัดคลิปตามคำสัญญา พอได้ผลลัพธ์ตามที่อาจารย์แนะนำทุกประการ ขอให้คลิปนี้เป็นวิทยาทาน และให้อาจารย์นำไปเผยแพร่ ต่อสาธารณะ ขอบคุณมากครับ อาจารย์หมอดูไม้เท้าตาทิพย์